เออ ยืดเส้นยืดสายหน่อยโอเค สวัสดีเราชาวไทยยื่นน้ำล้านปีทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิม และเกียร์ชื่ออาร์มและวันนี้คุณอยู่กับผมใน Terraria และวันนี้ ภารกิจของวันนี้นั่นก็คือการสำรวจทางด้านขวาเพราะจากคลิปที่แล้วผมสำรวจทางด้านซ้ายไปซึ่งผลประจบว่า ทางด้านซ้ายนั้นดันเป็นทะเลซึ่งทำให้เราไม่ได้เจอกับไบโอม น้ำแข็งกับ dungeon ซึ่งปกติมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ส่วนมากที่ผมเห็นมาส่วนมากที่ผมได้ยินมาส่วนมาก ไบโอมน้ำแข็งกับไบโอมไบโอมน้ำแข็งกับไบโอม ไบโอมน้ำแข็งอะไรแล้ว ไบโอมน้ำแข็งกับ dungeon มักติดกันนะ ละมั้ง ก็คือมันมักอยู่ด้านเดียวกันละมั้ง แต่ที่แน่ก็คือ เราสามารถเดาได้เลยว่าถ้า ไบโอมปีศาจไปทางไหน dungeon น่าจะอยู่ทางนั้น น่าจะเป็นต้นเพราะผมก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับพวกเรื่อง Terraria อะไรแบบนี้เยอะหรอกแค่นั่งเล่นไปวันๆก็เฉยๆ ถ้าเสียงหลุดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีเสียงประหลาด ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงประหลาดมันมักจะเกิดเวลาผมเร่ง speed คลิปครับโอเคเอาว่าเราไม่สนเรื่องนั้นเราเดินทางกันเลย เรานี้ผมไม่สนละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปแล้วจงจำไว้นะครับ แล้วระวังเสียงประหลาดด้วยครับแล้วก็ลดเสียงด้วยเพราะว่าถ้าเสียงประหลาดมันจะเกิดขึ้นมาตอนเวลาผมนั้นหัวร้อน โอเค เดี๋ยวผมนั้นจะเร่ง speed คลิปนะครับ ไปเลย โอเคตอนนี้ผม biome ที่ผมเจอเป็น biome แรกหลังจากผ่านประจนกับอี biome ปีศาจตะไลนั่นมานั่นก็คือ biome น้ำแข็งนะครับ โอเคซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเหมือนเดิมนั่นก็คือการ ที่ผมนั้นจะเดินทางต่อเพราะผมได้บอกไว้ช่วงต้นคลิปแล้วว่ารอบนี้ผมนั้นจะเดินทางอย่างเดียวละ ไม่พูดไม่นั้นไม่ติดอย่างอื่นมากับคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วบอกจะเดินทางอย่างเดียวแต่สุดท้ายดันไปเห็น ดันเห็นตัวเองไปหาเกาะลอยฟ้าเพื่อหา Starfury อยู่ แต่ยังไงมันก็ถือว่าเป็นของดีแล้วนะก็หยดๆกันนะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วย เอาว่าเราจะรีบหาไบโอมต่อไปก่อนเลย นั่นเชอรี่ โอเคต่อจากนี้ก็คือเร่ง speed คลิปเหมือนเดิม ไปเลย โอเค นั้นเอาเป็นว่าทางฝั่งขวาผมไม่ไปสำรวจก็แล้วกัน เพราะผมน่าจะพอเดาได้แล้วว่าน่าจะเป็น dungeon โอเค นั้นภารกิจต่อไปที่เราจะทำหลังจากนี้จะเอาเป็นอะไรดีนะ อะไรดีนะ อ๋อรู้ละ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมนั้นจะไป ไม่ตะลุยไม่ตะลุย สิ่งที่เราจะทำหรอ คิดไม่ออกเลยเว้ย โอเค ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดี เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเร่ง speed คลิป เพราะว่าผมน่าจะเดินทางไปที่คิมสันเพื่อ ไปนั้น เอามงกุฎไปหลอมรวมกับเอามงกุฎไปรวมกับ เจล มันอ่านว่าเจลใช่ไหมวะ เออใช่ มันอ่านว่าเจล ถ้าเอาไปรวมกับเจลเพื่อผมน่าจะได้ craft ที่เสกบอส slime เราน่าจะตบบอส slime กัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาจริงดิ ขอสองคำพูดแป๊บนึงครับ เหมือนเรายังของยังไม่พร้อมที่จะสู้กับมัน เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปลงเหมืองก่อน เอาเป็นว่าหลังจากนี้เราจะเร่ง speed คลิปอีกรอบนึง เหมือนเดิม อ๋อเดี๋ยวรอบนี้ต้องเอาน้ำยาไปด้วย ต้องน้ำยา หาแร่ไป 2ต้องเอาน้ำยาหาแร่ไป2หลังจากนี้จะเร่ง speed คลิปนะครับ เพราะฉะนั้น ระวังเสียงประหลาดด้วย และเสียงประหลาดจะเกิดขึ้นเมื่อผมนั้นหัวร้อนเกิน และที่แน่ลดเสียงลงด้วย ไม่นั้นอีเสียงประหลาดนะทำให้หูคุณแตก เพราะผมนั้นจะเร่ง speed คลิปสักประมาณถ้ามานานจริงๆน่าจะ50อ่ะ มั้งนะ <laughs> โอเค ไปกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้ผมนั้นก็หาของครบละนั่นก็คือการที่ผมนั้น การครับ ชุดเกราะทางสเตน เพื่อทำให้ ค่า defense ของตัวเองนั้นเพิ่มขึ้น ให้มันได้มากที่สุด ได้ของฝากจากรูนมาอีกหนึ่งแล้วก็ได้น้ำยา gravitation ด้วยเดี๋ยว ไม่เดียวละเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เหมือนผมจะไม่มีผลไม้เลยเว้ย เสียดายว่ะไม่เป็นไร มา ได้เวลา ไปหาเอ้ยหาอะไร เราแค่สังเกตการ สังเกตว่าแถวไหนมีบ่อน้ำหรือเปล่า บ่อน้ำปริศนา เดี๋ยว ถ้าอีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เราไปแล้วตรงนู้นไม่ต้อง แถวนี้ดีกว่า แถวนี้อ่ะน่าสนใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปทางซ้ายเหมือนเดิมเพราะว่าทางขวารู้สึกว่าอันตรายโอเคเดี๋ยวผมจะเร่งสปีดคลิป ไปกันเลย โอเคครับทุกคน เหมือนผมนั้นจะเจอสิ่งที่ไม่คาดหมายเข้าซะแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมต้องรีบละ ผมต้องรีบกอบโกยอะไรได้ เอื้อ ตาย ไม่เป็นไรเรายังมี Star Fury อยู่ เราเจอสิ่งที่วิบัติเข้าจนได้นะครับบัตมูลเกิด วัดตี ดูดิโอเคทะลุ แล้วก็แค่ปล่อยให้พวกซอมบี้มันมารวมตัวกันเยอะๆ หลังจากนั้นเราก็ ไปมหาวิบัติ ไปมหาวิบัติดาวนับล้านดวง ใส่พวกมันลงไป มาสิมาสิ โอเคเอาไว้ว่าหลังจากโอเคเอาไว้ว่าคงได้ speed คลิปอีกรอบหนึ่งอะครับเพราะว่า อีบัตรซอมบี้นี่น่า นั้นจริงๆเฮ้ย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  โอ้โห เออไม่อีกสภาพผมต้องไปสร้างบ้านที่ ไบโอมอื่นๆแล้ว ว่าผมเริ่มรำคาญในพวกนี้แล้วนะ ว่าผมเริ่มรำคาญไอ้พวกบัตรซอมบี้แล้วนี่ <laughs> ต้องเล่นจังหวะหน่อย หัวค่ำคืนนี้ยังมีน่าจะมีอีกนานยาวนาน จริงๆมีสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้อยากทำมากนั่นก็คือกับดักลาวา แล้วก็ดักลาวาเวอร์ชั่นกระจอก คือตอนนี้ให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เลิกสนใจทางนั้นก่อน ไม่ใช่มึง นี่แหละต้องการ ดับเลนมาจะตบไอออฟ เราต้องใช้เลน6อันในการทำที่ซัมมอน ไอ กระทูลู ซัมมอนไอออฟกระทูลู กัดทองเลยตอนนี้ ต้องรีบจัดการละ ไอ้ ไม่ดอก เดี๋ยวเราใช้ ความเร็วหน่อยเดี๋ยวนะ ลงไปด้านล่าง ไม่ทันเว้ย ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยอ่ะตอนนี้คือเราไม่อย่างนั้นอ่ะผมว่าตอนแรกผมว่าจะ speed คลิปสักหน่อยแต่ ไม่ speed ก็แล้วกันสักหน่อย ก็น่าจะ speed ตอนรีบสร้างกับดักลาวาโอเค มาเริ่มทำกันเลย นี่คือกับดักลาวา นำไปยำว่าช่วงครับ เดี๋ยวเราต้องรีบทำละ โอ้ไม่ เจ้ามาได้ไง เดี๋ยวต้องรีบแล้ว ต้องรีบเร่งสักหน่อยละ โอเค โอเคบ้านแกละดิ อ่ะประมาณนี้ได้ละต่อไปก็วางเป็น ดินก็แล้วกัน ดินตรงนี้ แล้วก็ทำเดี๋ยวนะ เราต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการปั๊มลาวาแบบ infinity แล้วก็วางไว้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ลาวามันรั่ว แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้กับดักลาวาช่วงคราวครับ ย้ำว่าช่วงคราว เดี๋ยว เราปล่อยมันเข้ามาหาผมมา ยกไปดีตัวพวกนี้เนี่ย ที่มันไม่ยอมเข้ามาเพราะว่ามันผมทำใต้บ้านนะ มาสิมาสิมาสิ เออได้เรียนอีกอันหนึ่งมาแล้ว <laughs> ก็เป็นรอบสองแล้วที่ผมบอกว่าผมจะเร่ง speed คิดแต่สุดท้ายผมก็ไม่เร่ง ผมอยากปล่อยให้คนนั้นเห็นช่วงเวลาบัตรมูล ไปด้วยกัน โอเคเอาเป็นว่าเรื่องของจริงแล้วก็ได้กันโอเคบายแล้วเจอกัน ตอนที่กิจกรรมหมดแล้ว Say hi โอเค ดูเหมือนจะจบช่วงเวลาอันแสนยาวนานมั้งนะ จบช่วงเวลาอันแสนยาวนานนี้แล้ว เย่นั่นก็คือจบช่วงเวลาบัตมูน จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนจะไปไหน ไปไหน โอเค สิ่งที่เราได้มาในครั้งนี้ เลน3รวมกับ เกือบครบแล้วอีกไม่เท่าไหร่ก็ครบแล้วสิ่งได้มาจากการกอบโกยกำไรในการลงในการที่อีเวนต์มันเกิดนั่นก็คือการที่เรานั้นได้ของมาเพียบเลย ซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมได้นั่นก็คือเจ้านี่ สร้อยเขี้ยวหมาป่า เรียกเขี้ยวหมาป่ากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพราะผมเปลี่ยนว่า เปลี่ยนจากสร้อยเขี้ยวหมาป่าเปลี่ยนใจนั้นเปลี่ยน อันนี้ melee speed อันนี้สำคัญเลยนั้นต้องเอารองเท้าออกอ่ะเพราะรองเท้ามันบวกแค่ move speed มันบวกแค่ ความเร็วในการ อันนั้นอ่ะความเร็วในการเคลื่อนที่ โอเคสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือโอเค โอเครู้ละทำอะไรดี ได้เวลาเดินทางไปที่คิมสัน โอเคเร่ง speed คลิปเดี๋ยวรีบเสียงด้วยระวังเสียงประหลาดไป ขนลุกชะมัดเลย โอ้เริ่มแหลกขึ้นละเริ่มแหลกขึ้นละ โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้เหนื่อยใจเลยไอ้ตาย สาเหตุที่ผมมาที่ jungle ไอ้ jungle บ้านแกเลยดิคิมสัน สาเหตุที่ผมมาที่คิมสันนั่นก็คือเพราะว่า ต้องการ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องภารกิจทีหลัง ขอเคลียร์พวกอะไรพวกนี้ก่อน โอเคสิ่งผมมาสาเหตุที่ผมมาเพราะว่าผมต้องการมาคราฟที่เสกบอสครับที่เสกบอสสลาม แค่นั้นแหละภารกิจของเราแค่อย่างเดียวเลยคือการมาเสกที่บอสที่เสกบอสสลาม ว่าแล้ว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 ว่ามันต้องมา ว่าแล้วว่าแกต้องมา ฉันรู้ นี่หนึ่งอัน ใส่ที่ข้าวให้หนึ่งอันก่อนเพราะว่า ลืม ไหนๆก็มาละ ระเบิดหัวใจสักหน่อยก็แล้วกัน โอเค กลับดีกว่า โอเคหลังจากนี้ผมนั้นจะเร่ง speed คลิปผมนั้นจะ speed คลิปเพราะว่าผมนั้นจะสร้าง arena เพื่อเอาไว้ ผมสร้าง arena ไว้ก่อนเพราะว่ายังไงในอนาคตได้ใช้แน่นอน ใช้ตบกับอีบอสอ่ะ เก็บผลไม้สักหน่อยก็แล้วกัน ได้ตบกับพวกบอสอะไรอ่ะ บอส บอสอะไรดีวะ ไอออทูลูลืมชื่อเฉย เดี๋ยว โอ้โหมันมากันเพียบเลย อี อี ตีตีตี ตาย รีบจัดการ สร้างให้ได้ไวที่สุด โอเคทุกคนเอาใหญ่สักประมาณนี้ก็พอได้ละเพราะต่อยังไงเดี๋ยวในอนาคตกว่าจะเพราะต่อยังไงเดี๋ยวก็ อีกนานเลยผมได้ตบกับอีไอออกทูลู ไม่ เอ๊ะขายไปเถอะ แทบไม่มีค่าเลย อู้ ไปรูปปั้นไอ้ โนมแล้วก็ดีเหมือนกันเอาเถอะ ต่อไปเราก็จะขายเป็นล่มก็แล้วกัน โอเค เอาเป็นว่านี่เอาเป็นว่าต่อไปนี้นั่นก็คือศึกดุเดือดแน่นอนของการที่ผมนั้นจะตบกับ อีสลามโอเคมา 3เริ่ม ขอบใจที่แรกที่มันไปอยู่ไม่ใช่ที่ใดจะเป็นตัน ฮะรอจังหวะนี้แหละวิชาเหลี่ยมบอส คาถารับเหลี่ยมบอส อู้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 ลืมไปถึงบอสนี้มันน่ะถึงบอสนี้มันจะ ผีบอสนี้มันเขาบอกว่ามันกากสุดก็จริงแต่ยาได้ ลงพลังนะถ้าพลังป้องกันคุณไม่มากพอนี่คือโดนมันกระทืบยับแบบนี้แน่นอน <sighs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมยังจิตปล่อยวางได้อยู่ สงสัยของไม่พร้อมจริงอ่ะเลือดก็ไม่ค่อยมีโอเค เอาเป็นว่าถ้าจะค่อยตบถ้าจะตบค่อยตบทีหลังดีกว่า ดาบของก็ไม่ค่อยดีด้วยอ่ะ เอาว่าต้องหาของก่อนอ่ะ งั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าการสำรวจก็ ถือว่าเป็นไปได้ดีเลยอ๋อผมลืมกินในนี้ด้วย โถ่เว้ย ไม่เป็นไร โอเคเอานะเอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าก็ไม่รู้จะหาอะไรทำละ คือถ้าให้สำรวจเดี๋ยวไฟล์คลิปมันก็กินพื้นที่อีกอะ ก็เอาเป็นว่าก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมานั่งทรมานต่อแล้วก็จงจำไว้ถ้าคุณไม่กดไลค์กด Subscribe ผมนะจะวางไปข้างผมนะจะทีโพสแล้ววางไปข้างหลังคุณแล้วอัดตูดคุณ อันนี้จะเป็นของผู้หญิงนะส่วนของผู้ชายก็ อันนี้จะเป็นของผู้หญิงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเราจะไม่ทำอะไรเราจะเป็นสุภาพบุรุษแต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะเปลี่ยนจากสุภาพบุรุษเป็นชายชาตรี โอเค เอาไว้ว่าไปก่อนแล้วครับ ระวังด้วยนะครับ อ๋อ จงจำไว้นะครับ คืนนี้คุณได้ฝันถึงคืนนี้คุณระวังเลยครับผมจะว้าร์ปให้ข้างหลังคุณ พร้อมการทีโพสแต่ยังผมจะอัดตูดคุณพูดอีกรอบที่2แล้วนะโอเคไปละ